ไปดูแวดวงทางการศึกษากันบ้างนะคะเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานยอมรับนะคะว่าพบการทุจริตสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและก็แต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะโดยพบในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหรือว่าสปพเลยเขตสองจำนวนหกคนด้วยกันแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ทุจริตทันทีหนึ่งคนนะคะส่วนอีกห้าคนค่ะคงต้องรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งหากพบการกระทำผิดก็พร้อมให้คุรุสภาเพิกถอนใบอนุญาตไปติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณชรินทาคงเอียดค่ะ
อันนี้เราสอบในเขตอำเภอวังสะพุง
อำเภอวังสะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐจัดสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใน สามสิบห้ากลุ่มวิชาและ หกสิบหก เขตพื้นที่การศึกษาผู้มีสิทธิสอบ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คน ดร.กมลรอดคล้าย เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกปท.กล่าวว่าภาพรวมการสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยส่วนใหญ่จะพบปัญหาเชิงธุรการ สำหรับที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหรือสพปเลยเขตสองได้รับรายงานว่ากรรมการคุมสอบตรวจพบผู้เข้าสอบพกโพยคำตอบเข้าห้องสอบ ซึ่งขณะนี้มอบหมายให้เขตพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และในสัปดาห์หน้าจะส่งนิติกรลงพื้นที่อีกครั้ง เพื่อตรวจสอบหาความเชื่อมโยง ว่าเอื้อผลประโยชน์กับกลุ่มใดอย่างไร
สรุปคือถ้ามีความผิด ถ้าเป็นข้าราชการคนเหล่านี้นะฮะหรือเป็นลูกจ้างอยู่แล้วก็มีความผิดทั้งวินัยทั้งอาญานะครับแต่ถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดที่เป็นเป็นแค่ ผิดระเบียบการสอบนะฮะอันนี้อันนี้ก็แค่หมดสิทธิ์ไป
ด้านนายชาญวิทย์ทัพสุพรรณผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า
อันนี้เราสอบในเขตอำเภอไม่ใช่
ในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่
ไปไปเข้าอบรมส่วน
สิบและ สิบสองภาคอีสานตอนเหนือได้ตรวจสอบพบที่สพปเลยเขตสองมีผู้เข้าสอบทั้งสิ้น
ศึกษาไม่ใช่
สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ห้องสอบ มีผู้ขาดสอบ สี่ร้อยหกสิบเก้า คน และมีสนามสอบทั้งหมด ห้า แห่ง ซึ่งที่สนามสอบโรงเรียนวรราชศึกษาเป็นสนามสอบใหญ่มีผู้เข้าสอบถึงกว่า หนึ่งพันสามร้อย คน และที่สนามสอบแห่งนี้ได้รับรายงานว่าพบผู้เข้าสอบ ห้า คน เขียนรหัสคำตอบใส่ในใบเสร็จค่าสมัครสอบ เนื่องจากผู้สมัครต้องแนบใบเสร็จค่าสมัครสอบพร้อมบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบให้เจ้าหน้าที่คุมสอบดู
เมื่อได้รายละเอียดความเหมาะสมความชัดเจนก่อน แล้วก็จะให้ทาง ท่านเลขา
ซึ่งกรรมการคุมสอบตรวจสอบพบก่อนเข้าสอบวิชาความสามารถทั่วไป ทางด้านเขตพื้นที่จึงเชิญผู้สมัครสอบทั้ง ห้า คนมาสอบถามแต่ผู้สมัครอ้างว่าเป็นการฝึกฝนรหัสคำตอบและจดคำตอบของตัวเองไว้ หลังจากสอบวิชาแรกคือวิชาความรอบรู้เสร็จสิ้น ซึ่งคณะกรรมการคุมสอบจึงอนุญาตให้เข้าสอบไปก่อน นอกจากนี้ในสนามสอบเดียวกันภาคบ่ายระหว่างสอบวิชาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครูพบผู้สมัครหนึ่งคนมีพฤติกรรมผิดปกติจึงเข้าไปตรวจสอบพบว่ามีการจดโพยคำตอบโดยเขียนไว้ในสาบเสื้อด้านในซึ่งกรรมการคุมสอบแจ้งให้ตำรวจเข้าควบคุมตัวเพื่อดำเนินการสอบสวนทันที
ไปพบก่อนตอนสแกนในวิชาที่สอง วิชาแรกเนี่ยเนื่องจากว่าทุกคนก็ดูบัตรดูอะไรต่ออะไรกระโปรงกระเป๋ากุญแจรถอะไรไม่ให้เข้าไปนะให้ใช้เฉพาะดินสอยางลบแล้วก็บัตรประจำตัวบัตรประชาชนเท่านั้น แต่วิชาที่สองเนี่ยที่ไปพบเนี่ยก็คือไปพบ ตอนสแกนเข้าห้อง นั่นถึงว่าเสร็จเพราะฉะนั้น ตำรวจหรือกรรมการเนี่ยจะไปดูเอ๊ะทำไมมันมีรหัสเขียนด้วยดินสอในหลังบัตรประจำตัวหรือใบเสร็จเนี่ย นะเป็นสี่หนึ่งสองสามอะไรเงี้ย ก็เอะใจ เอะใจก็เลยกักพบว่ามีอยู่ห้าคน
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานยังยืนยันว่าปัญหาที่ตรวจสอบพบในครั้งนี้ยังไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมการสอบครูผู้ช่วยทั้งหมดเพราะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เดียวและเชื่อว่าการดำเนินการทุกอย่างจะเรียบร้อยได้ด้วยดี